ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนายรายการยานพุทธทีวีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินนะ หรือเติมเพชรหรือเติมเหรียญต่างๆในทุกๆเกมนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อย่ามาว่าผมนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการเติมเกม Mini Racing นะครับ ก็คือเกมอื่นผมไม่ค่อยมีนะ ก็คือตอนนี้ผมเล่นอยู่แค่3เกมนะ ก็มีโปเกมอน Terraria แล้วก็ Mini Racing เนี่ยแหละครับ ใครมีเกมไหนอยากให้ผม cast ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่าน ก็ที่ผมจะมาสอนวันนี้นะ เพราะว่าคลิปเก่าผมนะที่สอนวิธีการเติมเพชร LINE Rangers ไปนะ อันนั้นไม่ค่อยละเอียดนะ เพราะว่าผมไม่ได้เติมเงินนะ ตอนนั้นก็เลยไม่ได้ซื้อ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าทำไมถึงไม่ได้ซื้อนะ ก็ เข้าไปดูในคลิปได้นะครับ ก็คือผมสอนแบบไม่ค่อยละเอียดนะ กดเข้าไปที่ใน channel ผมแล้วก็เข้าไปดูนะ หาคำว่า วิธีการเติมเงินเพชรใน LINE Rangers นะ ก็อย่าเสียเวลากันเลยนะ เราก็กดเข้าไปนะครับ เพราะผมมีเวลา5 นาทีนะในการถ่าย กดเข้ามานะที่เงิน ของผมจะเติมแค่10 บาทนะครับ เนี่ย แล้วก็รอสักครู่นะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมเลือกเก็บผ่านบัญชี ของผมวิธีการชำระเงินนะ นี่เลือกเก็บผ่านบัตรเครดิตก็ นี่นะ แต่ของผมจะเรียกผ่านจากเก็บจาก AIS นะครับ ก็ กดซื้อ เอ๊ะลองเขียนดูกัน ก็โอเคนะครับ นี่นะพอเรากดเขียนไปปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม ก็แล้วแต่คุณนะครับว่าจะกดอันนี้ยังไงนะผมก็จะกดทุกครั้งนะครับ ชำระเงินสำเร็จมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ โอเคเนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยปั๊บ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 เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ แล้วเราก็กดมานี่เห็นไหมครับ เราก็จะมีเงินกันแล้วนะครับ แล้วผมจะซื้ออะไรดีเหรอ ก็ งั้นเดี๋ยวไปรับเงินเพิ่มด้วยแล้วกันนะครับ จากใน Facebook ช้าจุงเบย ไปกดไลค์หรือเปล่ากดถูกใจ โอเคนะกดเสร็จปุ๊บออก โอเคได้แล้วนะครับ นี่เราก็จะได้เงินอีกนะครับ เอ๊ะแล้วเอาไปซื้ออะไรดี ถ้าซื้ออันนี้ ตอนแรกนะผมก็คิดว่าจะซื้อมอเตอร์คอร์สเนี่ยแหละครับ แต่ดูแล้วก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอ้ 20,000 14,000โอ้โห งั้นก็เอานี่นะ ก็แค่ไปอัพ ก็หมดไปแล้วครับ เสียดายเงิน ก็สำหรับใครที่จะเติมเกมนี้ก็คิดให้ดีก่อนนะครับ ก็ก่อนจบคลิปนะเดี๋ยวขอดูเวลากัน ก่อนจบคลิปผมก็จะเล่นให้ดูรอบหนึ่งนะครับ แข่งแบบนี้แม่ม ใกล้จะจบคลิปแล้วนะครับ มันไปแล้ว ทะเยิน กังฟูเหินหาวโอ้ปุ๊บ เย่ จุ ก็ นะ ไม่ทำไมฉันต้องตาย ก็โอเคนะครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้า ชอบก็กดไลค์ ถ้า ใช่ก็อยากดูคลิปต่อก็กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ